สวัสดีค่ะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองนะคะ มีเด็ดๆมาให้ด้วยนะคะ หยดน้ำเลนโซ่ราคาหลักพันนะคะ คลิปนี้นะคะ นี่ต้องมีเด็ดให้ลูกค้านะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนค่ะว่ามีชุดไหนบ้างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ แจ้งลูกค้านะคะ ขออนุญาตแจ้งนิดนึงนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ย้ายมาอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ ย้ายมาอยู่ลำลูกกาคลอง7ค่ะนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ นี่นะคะ อันนี้มาอัปเดตล้อเข้าใหม่นะคะ นี่เลยนะคะ ถ่ายเด็ดๆให้ดูก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็กหยดน้ำนะคะ งานเลนโซ่นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นล้อหยดน้ำนะคะ งานเลนโซ่ค่ะ ขอบ 16 นะคะ นี่นะคะเลนโซ่นะคะแม็กวันนะคะแม็กวันเลนโซ่นะคะ มาพร้อมกับยางฮันกุกนะคะ นี่เลยนะคะ ขอบ 16 นะคะ นี่ดอกยางนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ เปิดอยู่ 1,900 บาท แต่ในคลิปนี้นะคะ จัดให้ลูกค้าเพียง 9,900 บาท มีชุดเดียวเท่านั้นนะคะ ได้ล้อเป็นล้อหยดน้ำแม็กวันนะคะ งานเลนโซ่นะคะ ราคาจัดให้อยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีแม็ก TE 37นะคะ ชุดต่อไปเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็ก TE 37นะคะ ยางปี 20 เลยค่ะนะคะ ยางเป็น 275 40 18 นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ 245แจ้งผิดนะคะ 275 นะคะ 40 18 ทั้ง 4 เส้นปี 20 นะคะ TE 37 หยอดแดงค่ะ ราคาเบาๆเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ 8,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นล้อกั้นยก SUV นะคะ เป็นล้อเบา Performing นะคะ รัดด้วยยางปี 20 ค่ะ ล้อเบา Performing นะคะ เป็นสีดำหยอดแดงสีเดิมนะคะ ยางปี 20 ดูดอกยางค่ะ ดอกหนาๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ยาง 25 60 18 นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0ค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ 13,900 บาทค่ะ นะคะเดี๋ยวไล่ให้ดูทีละชุดเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นแม็ก CE 28นะคะยางเป็น255 50 18นะคะถ่ายดอกยางให้ดูค่ะ นี่นะคะ55 50 18ทั้ง4เส้นเลยนะคะแม็ก CE 28ค่ะล้อสวยๆเลยนะคะนี่เลยนะคะราคาหลักพันค่ะชุดนี้นะคะใส่รถกระบะ5รู114นะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ 9,900 บาทล้อสวยนะคะล้อ CE 28นะคะยาง255 50 18ใส่รถกระบะ5รู114ค่ะ 9,900 บาทค่ะนะคะราคานะคะชุดนี้ค่ะจัดทีเด็ดให้อีกหนึ่งชุดนะคะเป็นล้อเวลออฟกะละมังนะคะ D1SL นะคะเป็นล้อเลนโซ่นะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวพลิกข้างหลังให้ดูนะคะ ล้อเลนโซ่มาเพียบนะคะรอบนี้นะคะ นี่นะคะ Make in Thailand นะคะ นี่ เดี๋ยวหาคำว่าเลนโซ่ นี่ไม่แต่ไม่เขียน นี่นะคะล้อเลนโซ่จะมีโค้ดปั๊มนะคะแบบนี้นะคะล้อเลนโซ่นะคะ Make in Thailand นะคะ D1SL ค่ะนะคะ D1SL นะคะเป็นล้อเลนโซ่นะคะล้อเงาเงาเลยนะคะเป็นออฟกะละมังนะคะโทษนะคะขออนุญาตรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะเป็นออฟกะละมังนะคะมาพร้อมกับยางปี20ค่ะยางเป็น265 60 18นะคะนี่เลยนะคะดอกยางนะคะ ยางปี20นะคะ D1SL นะคะออฟกะละมังล้อเงาๆเลยนะคะเป็นล้อเลนโซ่นะคะชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะได้ล้อเลนโซ่นะคะ D1SL นะคะใส่รถกระบะ6รูตัวสูงค่ะราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะยางปี20นะคะชุดนี้นะคะแล้วก็มีชุดนี้นะคะ CE 28เป็นแม็ก CE 28นะคะเป็นสีเทากันนะคะนี่เลยนะคะดอกยางก็แน่นๆเลยนะคะ นี่นะคะดอกยาง ชุดนี้นะคะราคาหลักพันเลยค่ะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ CE 28 สีเทากันนะคะใส่รถกระบะ5รู114นะคะราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะจัดให้นะคะนี่เลยแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กใหม่นะคะแม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะมีชุดเดียวเท่านั้นนะคะราคาจัดโปรนะคะออฟกะละมังสวยๆเลยนะคะเป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะคะรัดยางปี21ให้ด้วยนะคะยาง255 50 18ปี21ฟังราคานะคะราคาอยู่ที่ 13,900 บาทถูกกว่ามือสองค่ะ แม็กใหม่แกะกล่องนะคะ รัดยางเปอร์เซ็นต์ด้วย ยางปี 21 นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนี่นะคะ ดอกยางนะคะนี่นะคะ ยางปี 21 นะคะ แม็กใหม่แกะกล่องนะคะ นี่เลยนะคะ ยางสวยด้วย ราคาอยู่ที่ 13,900 บาท แม็กใหม่แกะกล่อง รัดยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 255 50 ยีราฟแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ 13,900 บาทได้ล้อใหม่ค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะสำหรับใครหาสายคลีนนะคะ TE 37สีบรอนซ์นะคะล้อคลีนเลยนะคะ ยางสวยค่ะ ยางเป็น 245 45 18 คู่หน้านะคะ คู่หลังเป็น 275 40 18 นะคะ ยางเป็นยาง ปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ ราคาหลักพันค่ะ นี่นะคะ ยางปี 20 นะคะ TE 37สีบรอนซ์นะคะ สายคลีนนะคะสำหรับใครหานะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ CE 28นะคะ ชุดนี้นะคะ กว้าง 8.54 วงนะคะ เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ล้องานไทยนะคะ นี่เลยดอกยางนะคะ ยาง 255 55 18 นะคะ ปี 19 นะคะ ล้อกว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใส่ยังไงก็ไม่ล้นนะคะ กว้าง 8.54 วงนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 10,900 บาท ล้อกว้าง 8.5 นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ จัดให้ลูกค้าเพียง 10,900 บาทค่ะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ แล้วก็รถเก๋งนะคะ รถเก๋งอันติดนะคะสำหรับใครหานะคะ ถามมาเยอะมากนะคะ5รู100ก็ใส่ได้นะคะ5รู114ก็ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะนี่เลย5รู100นะคะ ใส่ได้กับ5รู114นะคะ ใส่ได้นะคะ ทั้ง2แบบเลยสำหรับรถเก๋งอันติดนะคะ5รู100นะคะ ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะสำหรับใครหานะคะ อันติดหายากมาก ชุดนี้จัดให้เลยมือ2รถเก๋งอันติดใส่ได้นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนยางให้นะคะ ถ้าจะใส่รถเก๋งนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเดิมไปเลย 10,900 บาท ราคา 10,900 บาท ย้ำนะคะรถเก๋งอันติส5รู100นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ5รู114กระบะใส่ก็ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่ได้2แบบนะคะ ราคา 10,900 บาท จะเอาแบบไหนก็จัดให้ราคาเดียวเลยนะคะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อกว้าง 8.5 นะคะ ชุดนี้นะ มาแล้วก็ชุดเวลค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลนะคะออฟกะละมังยางปี 22 ค่ะ ราคาจัดให้ เบาๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ ยางปี 22 เป็นล้อเงาๆเลย ยางปี 22 ทั้ง 4 เส้นนะคะ ดูดอกยางนะ ดอกหนาๆเลยนะคะ รอฟังราคาค่ะ ชุดนี้นะคะ จัดให้ราคาเบาๆเลยแม็กเวลออฟลึกออฟกะละมังแบบนี้เลยนะคะ นี่เงาสะท้อนแสงเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 22 ค่ะ ยางใหม่ๆกันไปเลยนะคะ แม็กเวลยางหน้า 245 45 18 คู่หลังเป็น 275 40 18 นะคะ ปี 22 เลยนะคะ เวลเงาเงาออฟกะละมังแบบนี้เลยค่ะ โอ้โห สะท้อนแสงนะคะ เงาจัดนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะ 11,900 บาท เวลเงาเงาแบบนี้ยางปี 22 นะคะ ให้ราคาเพียง 11,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะ ค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะเป็นแม็ก RE 30 นะคะ RE 30 มาพร้อมรัดยางสวยๆสดๆให้เลยนะคะ นี่นะคะ ดอกแน่นๆนะคะ ดอกสดจัดนะคะ เหมือนเบิกยางใหม่นะคะ ตุ่มยังติดนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะ ตุ่มยังติดอยู่เลยนะคะ ยางแทบไม่ได้วิ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นยางปี 22 1 คู่นะคะ ปี 21 1 คู่นะคะ ตุ่มยังติดค่ะ ชุดนี้ยางตุ่มยังติดนะคะ Mac RE 30 นะคะ ตุ่มยังติดอยู่เลยนะคะ ชุดนี้เหมือนสภาพเบิกยางใหม่ ราคาอยู่ที่นะคะ 11,900 บาทค่ะ ยางปี 22 ตุ่มยังติดนะคะ ชุดนี้นะคะ Mac RE 30 นะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18 คู่หลังเป็น 275 40 18 นะคะ ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาจัดชุดต่อไปเลยนะคะ หลักพันกันบ้างนะคะ ชุดนี้เป็น Mac TE 37 หยอดแดงนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ดอกแน่นทุกเส้นนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท ล้อสวยๆเลยนะคะ TE 37ได้งานหยอดแดงด้วยจัดไปนะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ 6 รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ทรงยีราฟแคระนะคะ ยาง 255 50 นะคะ ราคาหลักพันค่ะ 7,900 บาทค่ะนะคะ มาดูชุดต่อไปค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กเวลนะคะ เป็นแม็กเวลราคาเบามากค่ะนะคะ เป็นแม็กเวลนะคะ มาพร้อมกับยาง 235 40 18 คู่หน้าคู่หลัง 265 35 18 ค่ะ ยางแบบนี้เลยนะคะ ดอกแน่นอยู่นะคะ ดอกแน่นเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นล้อเวลนะคะ เงาเงาเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทค่ะ ถูกจัดนะคะ 6,500 บาทก็ได้ล้อเงาเงาไปใช้นะคะ นี่นะคะ นี่การเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ การเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ล้อขอบเงาเงานะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ มาดูชุดต่อไปเลยค่ะ ชุดนี้เป็น TE 37งานหยอดแดงได้ยางตัวหนังสือสีขาวด้วยนะคะ Hero R11 แก้มขาวค่ะนะคะมี layer คือแบบว่ามีอะไรนะเนี่ยตัวหนังสือสีขาวให้ด้วยนะคะนี่นะคะ TE 37หยอดแดงนะคะ ยางเป็น2 265 55 18นะคะ265 55 18นะคะชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ นี่เลยนะคะ โหลดสวยนะคะ ยางเบอร์นี้ 265 ได้เต็มนะคะ265 แล้วได้ความสูง 55 นะคะ โหลดสวยนะคะรถตัวสูงนะคะ โหลดลงนิดนึงนะคะ สวยนะคะ ยางเบอร์นี้นะ นี่นะคะ ดอกแน่น ๆ เลยนะคะ ราคาหลักพันค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะนี่เลยนะคะ โปรย้ายร้านใหม่นะคะ จะลดให้จุใจกันไปเลยนะคะ นี่ TE 37หยอดแดงชุดนี้ก็ถูกๆค่ะหลักพันเลยนะคะ คลิปนี้จะลดให้แบบราคาจุใจกันเลยค่ะ ชุดนี้เป็นแม็ก TE 37หยอดแดงนะคะ ยางเป็น 255 55 18 ค่ะ ราคาเบามากนะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ ได้ TE 37หยอดแดงไปใช้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สีเข้มนะคะ สีสดนะคะ ชุดนี้ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ 6,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็นแม็ก RE 30 นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ยางหน้าเป็น 235 40 18 นะคะ คู่หลังเป็น 265 35 18 นะคะ ชุดนี้นะคะเป็นงานโปรแม็กนะคะ เป็นสีอ่อนนะคะ สีอ่อนนะคะ ใส่เข้าไปแล้วสวยเลยนะคะ สีอ่อนนะคะ สีปีเก่า ชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ นะคะ 7,900 บาท ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ นี่เลย แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็น TE 37นะคะยางซูแม็ก265 60 18นะคะ มาดูดอกยางกันเลยค่ะ นี่นะคะ265 60 18นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงค่ะ ชุดนี้นะคะมีแถมฝาดุมไปด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคา 6,900 บาทนะคะนี่จัดให้ราคาเบาๆเลย จริงๆเปิดที่ 7,900 นะคะ 6,900 ขาดทุนนะบอกราคาผิดแต่ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราให้ลูกค้าไปเลย 6,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ มาดูชุดต่อไปค่ะ นะคะ ชุดนี้เป็น TE 37หยอดแดงอีกแล้วนะคะยาง265 60 18นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงค่ะ นี่นะคะ ถ่ายดอกยางให้ดูนะคะ 8,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ แล้วก็มีล้อเวลค่ะล้อเวลชุดนี้นะคะ พร้อมยางนะคะ255 55 18นะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ยางเป็น255 55นะคะ ชุดนี้แม็กเวลนะคะ ราคาหลักพันค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ เป็นเวลเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ ยางแบบนี้เลย ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็น235 40 18คู่หลังเป็น265 35 18นะคะ นี่เลยนะคะเวลเงาๆนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ 7,900 บาทค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ TE 375รูนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ อยู่ยางนะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ 6,900 บาทนะคะ วันนี้โละให้ลูกค้าเลยนะคะ โละให้ราคาถูกกันไปเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ จัดให้เอาใจลูกค้าหน่อยนะคะนี่โละให้ถูกๆกันไปเลยนะคะ 6,000 7,000 นะคะ เอาไปเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ชุดนี้นะคะเป็น TE 37หยอดแดงนะคะ ยางดีซินติยางไทยเลยนะคะ 255 55 18ค่ะ นี่ดอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้เอาไป 7,900 บาทล้องานไทยงานอีตันนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้องานอีตันงานไทยเลยนะคะ ราคา 7,900 บาทเอาไปเลยนะคะ นี่นะคะยางสวยนะคะ ใส่แล้วหล่อแน่นอนนะคะ หล่อแน่นอนนะคะ ราคา 7,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยรถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ 900 บาทเอาไปราคาแล้วๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็น Max CE 28 เป็นออฟกระมังนะคะ งาน Emotion R นะคะออฟลึกออฟกระมังนะคะ ยาง 255 50 18 นะคะ ยางปี 21 นะคะ ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ เป็นงาน Emotion R นะคะ เป็นออฟลึกนะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีสายเก๋งนะคะเดี๋ยวถ่ายสายเก๋งให้ดูนะคะ ถ่ายสายเก๋งให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับรถเก๋ง4รูร้อยนะคะ เราก็มีนะคะเป็นขอบ 15 นะคะ ชุดนี้เป็น Max CE 28 ค่ะ นี่ยางเป็นยาง 195 55 15 นะคะ ยาง 195 55 15 ค่ะนะคะชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทค่ะ รถเก๋ง4รูร้อยนะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเหมือน RPF1 นะคะ เป็นสีขาวนะคะ ยาง 19195 55 15 เหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยดอกแน่นๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะเป็น Mac RE 30 นะคะ ชุดนี้นะคะยางปี 20 นะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ Mac RE 30 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทค่ะนะคะสำหรับสายเก๋งนะคะ ก็พอมีให้เลือกนะคะนี่นะคะ พอมีติดไว้ให้ลูกค้าเลือกมีให้เลือกทุกแบบทุกแนวนะคะ นี่เลยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ แจ้งย้ายนะคะ ขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ มาอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ เพราะว่ามีหน้าร้านกว้างเลยนะคะ ทีนี้นะคะ นี่นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ แอดไลน์เข้ามาขอ GPS มาที่ร้านหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันได้นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ สอบถามเส้นทางจะมาร้านนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเหมือนเดิมนะคะ รับเทิร์นล้อเดิม อยากเทิร์นเปลี่ยนล้อซิ่งนะคะ ล้อแต่งอยากเทิร์นเปลี่ยนลายนะคะ รับเทิร์นล้อทุกสภาพนะคะ ราคาก็จะลดไปอีกจากที่แจ้งนะคะ ถ้าเทิร์นล้อนะคะ ลดไปอีกเหลือบางคนเทิร์นฟรีบางคนเพิ่มพัน 2,000แล้วแต่ล้อที่เอามาเทิร์นนะคะ นี่นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ เดี๋ยวมีล้อเข้าใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ